ทั้งหมดมีสิบเอ็ดหมู่บ้านครับแล้วก็จะเข้ามาช่วยกัน ดูแลเข้าเวรยามที่
นี่ของของเราใช่ไหม
ครับต้องเข้า เอ่อ สอง
พักอะไรมันร้อน
ครับ
บ้าจำนวน ยี่สิบ กระสอบ ประมาณ แปด ล้านเม็ด ด้วย บ้านว่านใหญ่ บ้านสมสะอาด และบ้านโป่งขาม น้ำโขงและสถานีเรือมุกดาหาร ได้รับการแจ้งเตือนจากยาเสพติด แปด ล้านเม็ดอยู่ที่บ้านหมู่สี่อยู่ที่หมู่สี่บ้านว่านใหญ่ และได้จัดกำลังลงพื้นที่ โดยได้ของร้านหมูกระทะ โดยเวลา อีกประมาณ สิบ นาทีและบริเวณเรือนั้นได้พบกลุ่มชายฉกรรจ์ประมาณ สี่ คนมากับเรือ ชุดตรวจซุ่มชุดซุ่มเฝ้าตรวจจึงได้แสดงตนนะครับ เข้า แสดงตนเป็นเจ้าหน้าที่นรข ชายฉกรรจ์กลุ่มนั้นนะครับ ก็ได้หลบหนีนะครับ บางกลุ่มนะครับ วิ่งขึ้นฝั่งบางกลุ่มนะครับ ก็กระโดดลงน้ำนะครับ โดยเมื่อชุดซุ่มเฝ้าตรวจนะครับ เข้าตรวจติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้ารวมจำนวนทั้งสิ้นประมาณ แปด ล้านเม็ดนะครับ แล้วก็ได้ตรวจยึดนะครับของกลางมาทั้งหมด แล้วก็รวมถึงเรือเรือกี่เพายาวติดเครื่องยนต์ติดท้ายนะครับ ซึ่งเป็นเรือของประเทศของสปป.ลาวนะครับ มายังบริเวณสน.เรือนะครับ ล้านหกแสนเม็ดนะครับ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะครับ พฤติกรรมคร่าวๆก็คือมีได้จัดชุดนะครับ ผมได้จัดชุดนะครับ ลงพื้นที่นะครับ พร้อมกับชุดปฏิบัติการข่าวนะไม่สามารถเข้าชาร์จได้นะครับ จึงจำเป็นที่จะให้ชุดสนับสนุนนะครับ ซึ่งอยู่บนถนนนะครับ ไล่ติดตามนะครับ ก็ไล่ติดตามไปนะครับ จับได้นะครับที่บริเวณ สามล้านหกแสนเมตร พร้อมกับรถยนต์นะครับ รถยนต์ส่วนบุคคลห้าที่นั่งครับ มิว เอ็กซ์ จำนวนหนึ่งคันนะครับ ก็ได้ทำการขยายผลต่อไปครับ ในส่วนของเรือทั้งหมดสี่ลำนะครับ ในส่วนของลำลำแรกลำใหญ่ลำแรกขออนุญาตเป็นลำของ วี ไอ พี นะครับ ซึ่งประกอบด้วย ทางท่านเลขาปปสนะครับ ท่านแม่ทัพครับ รองเลขาปปสครับ แล้วก็รองแม่ทัพทั้งหมด วี ไอ พี ทั้งหมด เก้า ท่านครับ ส่วนคณะผู้ติดตามผมขออนุญาตเป็นเรือลำใหญ่
ไอ้นี่ไอ้นี่มันเรามีเหมือนได้สอบสวนขยายผลไหม
อ๋อเบื้องต้นได้สอบสวนอยู่ครับว่า ว่าที่มาของเรือเนี่ย เป็นเรือที่
ความร่วมมือระหว่างประเทศเป็นศูนย์เขาเรียกสนธิสัญญาเอ็มแลด สัญญาเอ็มแลดเนี่ยจะมีเรา ภูมิภาคนี้เราสามารถใช้ได้หมายความว่า เอาไปเอาพยานหลักฐานฝั่งนู้นเนี่ย สอบของฝั่งนู้นก็ได้นะแล้วเอาเอกสาร มาเสนอศาลออกหมายจับได้
ขออนุญาตนำเรียนเบื้องต้นในส่วนของเรือ
เรือหรือว่าทางรถเราก็จะประสาน
เป็นเสื้อชู
ใครตามใคร
แปลกแปลก
ไอ้จริงๆว่าหนังบ่มีน้ำเลย
เออ อันนี้อันนี้มันหนักหัว
เข้าไปก่อน